มีรายการพบพ้อกันในลำดับสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ ก็มีสำนวนกลอนที่นำมาฝากมาต้อนให้มีนักฟังรายการทุกๆท่านอีก สำนวนกลอนที่นำมาฝากมาต้อนนี้ ซึ่งเขียนโดยคนที่ถูกลืมหรือว่าบ่าวแสงจันทร์ seng chanthavong ก็เป็นบ่าวโฆษกประจำอยู่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงไทยเวียงจันทน์ของพวกเรา เพิ่นขอมอบสำนวนกลอนนี้ ให้แด่มีนักฟังรายการทุกๆท่านที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ พิเศษเพิ่นว่าขอฝากต้อนให้แด่สาวอายุหลายหมดทุกคน ถ้าว่ารับฟังแล้วขอให้นอนหลับฝันดี สำนวนกลอนมีชื่อว่า ตกหลุมสาวเฒ่า เพิ่นว่าคนทั้งหลายเพิ่นให้นำไม้ไผ่ตายขี บ่าวผู้ดีเพิ่นให้นำผีผู้ตายหา บาดว่าบ่าวแสงจันทร์นี่นา สิตายย้อนผู้สาวเฒ่าว่าเด อกเอ๋ยอกสิเพนำเจ้าสาวเฒ่าคนเขาสาวานา ฟังเอาเด้อน้องหล่านาโตเขาเพิ่น งามเหลือเกินรูปน้อง สิมองได้แต่หน่วยตา เสียดายเด้น้องหล่าเจ้ามีคู่เฮียงสอง เสียดายทองคำใบมีคู่เคียงเฮียงแล้ว เสียดายแป๋วหูแย่โนนกะแตบอนเขากล เสียดายโพนป่าวานาห้างป่ามักยาง ให้เขาทางส่วนทิม จิ้มกอนไขวปู เสียดายคู่คันแท้บอนป่าไหลเคยอยู่ เสียดายเด้น้อหมู่ให้เขาซิมก่อนแล้วมันเป็นแป้วอยู่วางใจ คันแม่นบ้านอยู่ใกล้สิได้ทองเที่ยวหา อันนี้นาไกลกันดังพระจันทร์กับอ้าย แต่กี้นา คือบ่เดินไปพายปากแจ้งคำกำบ้านพี่สายอยู่ สิขอผูกเฮ็ดสู้ให้เฒ่าแก่สู่ขวัญ ซ้ายสิสวนเอาน้องให้ปะปล่อยทางหลัง ให้มาฝังกลุ่มเดียวร่วมกันให้มันแล้ว ละสาแนวของเก่า ให้มาเอาของใหม่ ละสาไหมยอดดัว ให้มาทั่วดงหม ละสาพัวดอกอม สั่งมาสมกินจันหอม สายสีทอมทอมหัก มักกว่าเดิมหลายเท่า ละสาผักกระเดา แนวมันขมดมลิ้น ให้มากินหมากพร้าวอ่อน นอนมุงสิอยู่เย็นน้องเอ๋ย
ตกหลุมสาวเฒ่า จนเอาตัวเองบ่รอด คิดฮอดคิดฮอดแก้มออดหลอดปานแก้มผู้สาว ตกหลุมสาวเฒ่าคอยเองก็ยังเป็นบ่าวหลงฮักผู้เฒ่า มาสิลมสิตายแผนการวางไว้ คอยสิขายความหนุ่ม ยั่วผู้เฒ่าตกหลุม แล้วสิหลอกเงินจ่ายหลอกกินหลอกใส่หลอกผู้เฒ่าให้ตายใจ แล้วสิเอาหัวหายหนีไปให้พ้นคนแก่ แต่ คอยก็ไป บ่รอดคิดฮอดคิดฮอดถึงสิเฒ่าซ้ำแม่ ผู้สาวรุ่นใหญ่เจ้าสร้างเอาใจเก่งแท้ ใจคอยอ่อนแอแล เจอผู้เฒ่ามีไฟ ตกหลุมสาวเฒ่าเว้าได้เลยว่ารอดยาก คิดว่าจะหัก จะหลอกพอได้เงินจ่าย ได้แหวนได้ซอยแล้วคอยสิลอยหนีไป บาปกรรมน้ำไหลทายถือบ่วงสาวเฒ่าซ้ำแม่ แต่คอยก็ไปบ่รอด คิดฮอด คิดฮอด ถึงสิเฒ่าซ้ำแม่ ผู้สาวรุ่นใหญ่ เจ้าสร้างเอาใจเก่งแท้ ใจคอยอ่อนแอแล เจอผู้เฒ่ามีไฟ ตกหลุมสาวเฒ่า เว้าได้เลยว่าลอดยาก คิดว่าจะหัก จะหลอกพอได้เงินจ่าย ได้แหวนได้ซอย แล้วคอยสิลอยหนีไป บาปกรรมน้ำไหล ทายถือบ่วงสาวเฒ่าซ้ำแม่
มีรายการที่ฮักเพลงเสียงเพลงม่วนๆพร้อมด้วยสำนวนกลที่มีชื่อว่าตกหลุมสาวเฒ่าซึ่งเขียนโดยคนที่ถูกลืมหรือว่าบ่าวแสงจันทร์ seng chanthavong เพิ่นขอมอบต้อนสำนวนก่อนนี้เป็นกำลังแห่งจิตแห่งใจให้มีนักไฟรายการทุกท่านที่กำลังให้เกียรติติดตามฟังอยู่ในขณะนี้ถ้าฟังแล้วขอให้นอนหลับฝันดีบัดท่านที่ฮักเพลงมาเบิ่งเวลานาทีรายการของพวกเฮาถือว่ายังเหลือบ่หลายแล้วจำนวนก่อนใดที่บ่ทันได้เอาออกอากาศให้บัดท่านรับฟังขอให้บัดท่านนั้นติดตามรับฟังในมื้อต่อไปสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้มิตรฮักแฟนรายการทุกๆท่านจงโชคดีมีความสุขสบายดี